ในข้อสองครับ ตั้งแต่เวลาตีสี่ถึงตีห้านะครับ เข็มทับซ้อนกันตอนไหน งั้นเราก็สมมุติเลยครับว่าต้องเป็นตีสี่กว่าใช่ป่ะ ตีสี่กับ M นาทีอ่ะสมมุติเป็นสมมุติทับซ้อนในเวลา สี่นาฬิกา M นาที มุมเข็มยาวต้องเป็นเท่าไหร่ครับ มุมเข็มยาว ว่ามาลูก มุมเข็มยาวมันไม่สนชั่วโมงเลย หก เอ็ม เอาเลขนาทีคูณหก มุมเข็มสั้น มันต้องมาดูว่ากี่ช่องใหญ่ใช่ไหมเออ ตีสี่กว่า เออสี่ช่องใหญ่ แล้วก็เลยเลยมาอีกด้วย เอออ่ะนะ เนี่ยสี่ช่องใหญ่ละหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ บวกด้วยช่วงที่เดินต่อตามจำนวนนาทีนะครับ มุมเข็มสั้น เท่ากับ สี่ช่องใหญ่ บวกอีก M นาที สี่ช่องใหญ่ ก็สี่คูณสามสิบ บวกอีก M นาที นาทีละ ศูนย์จุดห้า นาทีละ ศูนย์จุดห้า องศานะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดห้า M บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ทับซ้อนแสดงว่ามุมเข็มยาวกับมุมเข็มสั้นมันเท่ากัน เออ ทับซ้อน มุมเข็มยาวจึงเท่ากับมุมเข็มสั้น หก M จึงเท่ากับ ศูนย์จุดห้า M บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ย้ายไปก็จะลบกันเหลือ ห้าจุดห้า M เลยนะ อ่ะเขียนให้ละเอียดแล้วกัน หก M ลบ ศูนย์จุดห้า M เดี๋ยวก็จะเหลือ ห้าจุดห้า M ฝั่งนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ M จึงเท่ากับร้อยยี่สิบหารด้วยห้าจุดห้าเอาสองคูณลูก ห้าจุดห้าคูณสองได้สิบเอ็ดร้อยยี่สิบคูณสองได้เท่าไหร่ครับ สองร้อยสี่สิบ งั้น M จะได้ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดได้สองร้อยสามสิบเอ็ด สองร้อยสามสิบเอ็ดละ เหลือเก้า เออ เพราะฉะนั้นทับซ้อนกันเวลา สี่นาฬิกา ยี่สิบเอ็ดเศษเก้าส่วนสิบเอ็ดนาที เนี่ยแค่นี้ครับ เป็นแบบที่ง่ายแล้ว เข็มทับซ้อนง่ายมาก